ร้านทองเอกจิวเวลรี่ที่อยู่ที่เมืองทองธานีนนทบุรี เป็นร้านขายทองไมครอน หรือทองปลอมเปิดขายออนไลน์มานานกว่า สิบปี
อือฮึ
หน้าร้านตกแต่งเหมือนร้านขายทองจริงเลยค่ะ เปิดขายได้
อืม
สอง ปีเขาบอกลูกค้ามากันเยอะเลย
เออ
มาซื้อทองปลอมนะคะคือ
ใช่ แต่นี่เขาประกาศชัดเจนเลยนะว่า ของเขาเป็นทองชุบเขาเขาประกาศ
อันนี้เขาขายทองปลอมเขาไม่เออไม่ใช่มิจฉาชีพนะ
เขาไม่ใช่หลอกลวงเออ
แต่ว่าร้านขายทองปลอม
ใช่
เป็นทองไมครอนออนไลน์กว่า
อืม อือ ๆ
สิบ ปี เน้นออนไลน์เป็นหลัก มีทั้งสร้อยแหวนจี้กำไลเลสข้อมือตั้งแต่ หนึ่ง สลึงนะคะ ห้าสิบ ตังค์ หนึ่ง บาทถึง สิบ บาท แล้วก็มีสั่งทำนะ เขาบอกว่าแกะแบบตัวอย่างมาจากทองจริงเลยนะคะ คือทองเสมือนจริงหรือทองไมครอน จะมีความสมจริงเหมือนทองรูปพรรณเกือบทุกอย่าง เป็นทองชุบนั่นแหละนะ ไม่ลอกไม่ดำอยู่นานได้ถึง หนึ่ง ปีนะคะ ก็ตั้งใจทำหน้าร้านให้เหมือนร้านทองจริง แต่ของเขาเป็นทองปลอม